จะหลอกล้อนคุณจะเข้าสิงคุณจะตามราวีผู้คนไม่ดี
ดูดิ
เด็กจะช้าสิ
พวกแกรู้สึกแปลกๆกันป่ะ
แปลกไงอาจารย์อาจารย์เห็นผีเหรอ
ไม่ใช่แปลกแบบนั้นแค่รู้สึกว่ามาครั้งนี้บ้านกลับดูไม่วังเวง
ฉันว่า เขาคงรู้อะว่าเราจะมาขอขมา
นั่งเถอะ
พวกเรามากราบขอขมาที่ลบหลู่สถานที่ของท่านและไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง
พวกผมก็จะตั้งใจเรียน และทำงานส่งอาจารย์ให้เสร็จครับ
แล้วยังไงต่อวะ
ไม่รู้อ่ะ
ผมก็จะเลิกแอบดูนมแจนด้วยครับ
ผมก็จะเลิกโกหกเอาเงินพ่อแม่มากินเหล้าครับ
หนูจะไม่แอบเป็นกิ๊กกับแฟนเพื่อนค่ะ
หนูจะไม่หลอกผู้ชายให้มาชอบแล้วหักอกเขาอีกค่ะ
ผมก็จะตั้งใจเรียนครับ แล้วว่าจะเลิกเที่ยวด้วยครับ เฮ้ย
เฮ้ย ได้ผลว่ะ
เฮ้ย เข้ามาดิ
ขอบคุณครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ผลนะเนี่ย
แล้วพวกเราเอาไงกันต่อ
ก็ต้องทำหนังให้เสร็จอะ
เราจะทำหนังกันให้เสร็จได้ไงอะบทมึงยังเขียนไม่เสร็จเลยไม่ใช่หรอ
อืม ฉันกับไอ้ฝนอะเขียนจากที่พวกแกนั่งคุยกันตอนเมา ก็ลองอ่านกันดูถ้าโอเคก็เริ่มทำกันเลยจะได้ทันวันคืนกล้อง
เฮ้ย ได้ว่ะ
โอเคปะ
เออดีเลยมึง
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวกูเอาน้ำให้แล้วกัน
งั้นให้เราไปช่วยนะ
ไปคิน
เฮ้ย มึงจะเอากล้องขึ้นรถทำไมอ่ะ
กูจะไปถ่ายที่อื่นกูไม่ถ่ายหรอกที่เนี่ย
ไอ้ยอกแต่ว่าบทมันต้องถ่ายที่นี่นะเว้ย
เดี๋ยวพวกกูไปหาบ้านหลังอื่นเอาก็ได้เอาที่แม่งใกล้เคียงกับบ้านหลังเนี้ย
มึงจะหาทันเหรอ
ทันไม่ทันไม่รู้แต่กูไม่เสี่ยงถ่ายหรอกที่เนี่ยผีโผล่มาอีกทำไงอ่ะ
แต่เราบอกเขาแล้วนะเว้ยว่าเราจะถ่ายให้จบอ่ะ
ก็บอกไปแล้วว่าจะถ่ายแต่ไม่ได้บอกว่าถ่ายที่นี่ ถ้าพวกมึงอยากอยู่ถ่ายที่นี่พวกมึงก็อยู่กันเถอะกูขอบาย
เฮ้ยยอก มึงอย่าเห็นแก่ตัวดิวะ
เรื่องของกู
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไอ้เปียก
ไร้ความรับผิดชอบ เอากล้องไปทำไมไม่ดูแลให้ดี นี่ต้องใช้เวลาซ่อมนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพื่อนเธอกลุ่มอื่นๆที่รอคิวอยู่จะทำยังไง
พวกผมขอโทษครับอาจารย์ ไอ้ยอก ถ้ามึงไม่ดื้อเอากล้องไปถ่ายที่อื่นนะเว้ย เรื่องไม่ไม่เป็นอย่างนี้หรอก
นี่มึงไม่ต้องมาโทษกูเลยนะมึงก็เสือกดึงมือกูเอง
เฮ้ยมันจะอะไรกันนะกันหนาวะไอ้ยอแค่มึงถ่ายที่บ้านโชคดีให้มันเสร็จๆอ่ะ
กูไม่อยากเจอผีแล้วนี่หว่า
ผีเขาไม่มาหลอกเราแล้วเมื่อคืนกูก็นอนที่นั่นไม่เห็นมีอะไรเลย
อ๋อ เดี๋ยวนี้มึงเชื่อใจผีแล้วว่างั้น
เออ ตอนนี้กูเชื่อใจเขามากกว่ามึงอีก
เฮ้ยพอได้แล้วแล้วทีเนี้ยเราจะทำหนังส่งอาจารย์กันยังไง
กูไม่รู้กูยอมติด เอฟ ถ้าเกิดพวกมึงอยากทำต่อพวกมึงก็ทำเลยนะ
ทำไมเห็นแก่ตัวแบบนี้วะ คนอื่นเขาไม่ได้อยากติด F แบบแกด้วยนะเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ยอก
เอาไงดีวะมึง
ยังไงเราก็ต้องทำต่อ เราติด F อีกไม่ได้แล้วอะ
ฉันก็ไม่อยากติด F
แล้วมึงอะพาคินมึงจะเอาไงต่อ
ถ้าไอ้ยอกมันยอมติด F อะ กูก็ยอมติด F ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ยอกรอด้วย ยอก
แสงแม่งวูบวาบเลยว่ะ
ฉันว่าเฟรมมันก็ยังใช้ไม่ได้นะเปียก
แหมแจน
เออแล้วเสียงก็ใช้ไม่ได้ด้วย
แจนกับเปียกเป็นแฟนกันหรือเปล่าอ่ะ
จะหลอกล้อนคุณจะเข้าสิงคุณจะตามราวีผู้คนไม่ดี